ราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปตั้งใจให้แน่แน่วมุ่งตรงต่อหนทางของพระนิพพานกันทุกทุกคนนะลูกนะให้นั่งขัดสมาิเด้วขาขวา ทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ของมือข้างขวาตลดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายสบายหลับ ตาของเราเบาๆหลับตาค่อลูกพอสบายๆคล้ายๆก,กับตอนที่เราใกล้จะหลับอย่าไปบีบเปลือกตาอย่าก,กดลูกในตานะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบานให้แจ่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไร้กังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางทำแจของเราให้วงว่าง ให้ปลดให้ปล่อยให้วางทำใจของเราเนี่ยให้ว่างๆนะจ๊ะว่างเปล่าจากความคิดทั้งหลายนะแล้วก็มาสมมุติว่าภายในร่างกายของเรานี้นะปราศจ,จากอวัยวะภายใน สมมติว่าไม่มีปอตาบม้าไมตาหัวใจเป็นต้นให้กลงกลวงลงโล่งเป็นโพรงภายในเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงเป็นที่ลโงลง่งงว่างกลวงภายในใคลรร้ายท่อแก้วท่อเพชร ใสใสหเรือเมืองกับลุกโปง่งที่เราอัดลมเข้าไปเ,เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงเป็นที่โลง่ลงๆวง่วางๆกลวงภายในลคล้ายท่อแก้วท่อ เพชรใสใสคราวนี้เราก็นำใจของเรานั่นแหละมาหยุดนิ่งๆไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เนื้อจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะที่จาง่ายๆไปอยู่ในกลางท้องของเราจะสูงจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือโดยสมมติว่าเราหยิบเส้นได้ขึ้นมาสองเส้นนำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่งจากด้านขวาทะลุไปด้านซ้ายเส้นหนึ่งให้เส้นได้ทั้งสองตัดกันเป็นกากระบ,บาดจุดตัดจะได้เล็กเท่ากับปลายเข็มให้เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือตรงนี้หลาจะ เเรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งเราจะเห็นชัดต่อเมื่อใจหยุดนิ่งได้สนิทนะจ๊ะเพราะฉะนั้นในแง่ของการปฏิบัติจริงๆเนี่ยเราก็เอาใจไว้ในกลางท้องเท่านั้นแหละประมาณนั้นนะซึ่งบางทีมันอาจจะไม่ตรงกับฐานที่เจ็ด อาจจะคลายเคลื่อนบ้างแต่ก็อย่าไปกังวลใจกันนะจ๊ะว่าประมาณนั้นอยู่ในกลางท้องแต่เราก็ต้องรู้จักประฐานที่7อยู่ตรงไหนประฐานที่7นี้นะ่ะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะเดินทางไปสู่อายตนะนิพพาน ว่าวัตถุประสงค์ของการมาเกิดเป็นมนุษย์ในแต่ละพบแต่ละชาติเรามีวัตถุประสงค์หลักๆก,ก็คือทำะนิพานให้แจ้งเพื่อจะสลัดตนในพ้พ้นจากกองทุกข์ในพ้พ้นจากทุกข์คือทำะนิพานให้แจ้งอันนี้เป็นหลัก อย่างน้อยก็แสวงบุญสร้างบารมีไอ้บารมีอะไรเต็มเปี่ยมนี่คือวัตถุประสงค์ของชีวิตเราต้องจับหลักตรงนี้ให้ได้นะจ๊ะแล้วก็เราก็จะต้องทำความเข้าใจว่าพระนิพพานนั้นนะอยู่ภายในตัวของเรา ไม่ได้อยู่นอกตัวเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาใจของเรานะี่กลับมาไว้ในตัวโดวยมีจุดเริ่มต้นอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจตรงนี้เราจะต้องเอาใจเนะี่ยมาหยุดมานิ่งอยู่ที่ตรงนี้ให้ได้ตลอดเวลาเลย ไม่ว่าเราจะมีภารกิจอะไรก็ตามเพราะนี่คือวิชาชีวิตคือกรณียกิจกิที่เราจะต้องทำหรือเป็นงานที่แท้จริงของเรานอกนั้นเป็นงานแค่มีความสำคัญระดับรองลงมาคืองานที่เราจะต้องไปทำมาหากินทำมาค้าขาย เพื่อหาปัจจัยสี่มาหล่อเลี้ยงร่างกายเราอเลี้ยงสังขารหล่อเลี้ยงชีวิตมีชีวิตอยู่ก็เพื่อทําพระนิพพานให้แจ้งแต่เราจะไปนิพพานได้นั้นนะจะต้องไปด้วยพระรัตนตรัยในตัวนะเราจะต้องเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวให้ได้ ถึงพุทธรัตนะถึงธรรมรัตนะถึงสังขรัตนะสามอย่างนี้ภายในตัวของเรานอกเหนือจากรัตนะภายนอกภายในนี่แหละสำคัญแต่ว่าเกื้อกูลกันระหว่างภายนอกกับภายในเราจะต้องเข้าถึงพระรัตนรใยในตัวให้ได้พุทธรัตนะก็คือ ละแก้วใสๆรัตนะก็แปลว่าแก้วหรือเป็นหินที่มีค่าใครได้ได้มาครอบครองก็จะปลื้มใจเหมือนเพชรนินยินดาอะไรต่างๆเรล่านั้นเป็นต้นจะต้องเข้าถึงตรงนี้ถึงพุทธรัตตนะคือท่านผู้รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอด ในสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายกายท่านจะใสเป็นแก้วเป็นเพชรเลยยิ่งกว่านั้นประกอบไปด้วยลักษณะมหาบุรุษครบถ้วนทุกป,ประการเกศดอกโบโตูลตั้งบบอยู่บนจอมกหมอมบนบศเสียนซึ่งตั้งอยู่ในใกายมหาบุรุษครบถ้วนทุกป,ประการอยู่ในอริยบทของ การเจริญสมาธิภาวนาอริยบทเดียวเพราะว่าไม่ต้องทำกิจเหมือนมนุษย์ไม่มีปวดไม่มีเมื่อยไม่ต้องขับทายไม่ต้องพักผ่อนนอนหลับอะไรต่างๆเรานั่นเป็นต้นอิธิกิจของผู้รู้ท่านจะเป็นคลังแห่งความรู้ทั้งหมด ซึ่งเป็นเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตแล้วก็เป็นแหล่งแห่งความสุขแหล่งแห่งความบริสุทธิ์แหล่งแห่งอนุภาพที่มีมีประมาณท่านจะประกอบไปด้วยจ,จักขุยานปัญญาวิชาและก็แสงสว่างประชุมรวมกันก่อเกิดได้รำทั้งก้อนถึงเรียกว่ากายธรรมหรือธรรมกาย นั่นแหละเราก็ต้องเข้าถึงพุทธรัตนตรงนี้ธรรมรัตนะจะเป็นดวงธรรมใสๆใสเป็นแก้วเป็นเพชรเหมือนกันกลมรอบตัวอยู่ภายในแต่ความรู้จะบรรจุอยู่ตรงนั้นแหละสังฆรรัตนะก็คือธรรมกายละเอียดหรือกายลเอียดคือว่าธรรมกายจะรักษา ธรรมรัตนะเอาไว้สามอย่างนี้อยู่ในตัวของเราเราเข้าถึงตรงนี้ได้จึงจะไปนิพพานได้ไปสู่อายตนะนิพพานทีนี้จะเข้าถึงรัตนะทั้งสามได้นั้นจะต้องเริ่มต้นนำใจมาหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ให้ใจหยุดนิ่งนงใจจะหยุดนิ่งได้ก็จะต้องมีหลักยึดของใจคือบริกรรมมณีมิตรเป็นภาพทางใจที่เราจะต้องสร้างมันขึ้นมากำหนดขึ้นมา จะเป็นดวงใสๆหรือพระแก้วใสๆอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะจ๊ะจะเป็นดวงใสๆหรือพระแก้วใสๆ้าไปเดี๋ยวพระคุณหลวงปู่ท่านจะแนะนําให้กําหนดเป็นดวงใสๆใช้กับเครื่องไม้ที่ใสสะอาดกระดุดเพชรลูกที่เจริญในแล้ว ม่มีขีดควรคล้ายคนแมวโตเท่าแก้วตาที่นี้บางคนไม่เคยสังเกตแก้วตาของตัวเราหรือของคนอื่น,นก็จะำง่ายๆเวลานึกเอาเพชรสักเม็ดหนึ่งโคตรเพชรใหญ่ๆแต่ไม่ใช่เจลในเป็นเหลี่ยมจะกลมรอบตัวใสๆ นึกถึงความใสของเพชรที่ต้องแสงแต่ว่ากลมอรอบตัวนั่นแหละเป็นบริกรรมนิมิตคือที่ยึดที่เกาะของใจเราแทนการนึกถึงคนสัตว์สิ่งของธุรกิจการงานเป็นต้นแล้วก็ํามานึกอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดด้วย เดี๋ยวจะเลือกเป็นพระแก้วใสก็ได้องพระพระพุทธรูปที่เรากราบไหวบูชาที่ท่านโดวยวัสดุต่างๆจะเริ่มต้นจากตรงนั้นก่อนก็ได้แต่องค์พระที่กำหนดนี้เนี่ยยังมีลักษณะมหาบุุษไม่ครบหรือมุงทีก็ไม่มีก็แล้วแต่ช่างเขาจะจินตนานการ อ่านกันไปยังไงหลอออกมายังไงแต่ก็ใช้ได้ใช้เป็นบริกรรมนิมิตได้แต่ี้การนึกถึงบริกรรมนิมิตด,ดวงใสๆหรือพระแก้วใสๆเนี่ยเราต้องนึกให้เป็นคือจอะไปเค้นภาพ หลับตาแล้วเราจะไปเค้นภาพให้มันเห็นชัดได้นังใจนะั่นะเหมือนเราลืมตาเห็นนั่นมันคงไม่ได้แล้วถ้าขืนทําอย่างนั้นมันจะปวดทิสะมันเกรงมันเตึงมันเครียดแล้วมันก็ทําให้เราเบื่อท้อใจันเลิกนั่งสมาธิก็เหนื่อยเพราะการเห็นภาพทางใจนั่นแหละ มันจะแตกต่างจากการเห็นภาพด้วยมังสะจักสุหรือตานเนื้อมันไม่ใช่ปุ๊บปั๊บเห็นเลยมันก็คือมันโนภาพที่เรานึกถึงเหมือนอย่างเรานึกถึงขันลังหน้าแปลงสีฟันยาสีฟันดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาว ดอกบัวดอกกุหลาบของที่เรารักอะไรอย่างนั้นอันไหนสิ่งไหนเราคุ้นเคยมากมันก็นึกได้ชัดสิ่งไหนเราไม่คุ้นมันก็ไม่ค่อยจะชัดเพราะมันเป็นมนโนภาพทางใจที่เรียกว่าบ,บริกรรมมานิมิตซึ่ง การนึกถึงดวงใสๆหรือพระแก้วใสๆก็ใช้ทำนองนั้นแหละคือนึกธรรมดานน่นแหละนี่ยนึกถึงมาหาธรรมกายเจดีย์เห็นไหมจ๊ะเราก็นึกธรรมดาซึ่งมันก็เป็นภาพทางใจแต่มันไม่ชัดเจนเหรอกบางคนชัดเจนมากบางคนชัดเจนน้อยตรงนี้แหละที่ ถ้าหากเราทำความเข้าใจได้และก็ทำเป็นเดี๋ยวใจมันจะหยุดนิ่งขึ้นมาเพราะอยู่อารมณ์เดียวมีอารมณ์เดียวแต่ในการนึกถึงดวงใสหรือพระแก้วใสๆก็ใ,ในทำนองเดียวกันนะจ๊ะคือเราก็ต้องใจเย็นค่อยๆค่อยๆนึกนึกเท่าที่เรานึกได้ นึกแล้วเรายัางรู้สึกสบายแล้วก็ผ่อนคลายระบบประสาทกล้ามเนื้อมันผ่อนคลายไม่เกร็งไม่ตึงอย่างนั้นถูกวิธีแล้วก็ต้องทำใจเย็นเย็นอย่าไปลำคาญหรือที่เรานึกไม่ชัดเห็นไม่ชัดอย่าไปลำคาญแล้วอย่าไปฮึดฮัด แม่เรานึกอะไรก็นึกได้ชัดทำไมมันนึกอย่างนี้มันไม่ชัดนึกเท่าที่นึกได้นึกได้แค่ไหนเราก็เอาแค่นั้นสมมติเรานึกถึงดวงนะฮกลมๆบางทีมันจะบูดบั่งเบี้ยวมั่งจังมันไอมีภาพอยู่ในท้องก็แล้วกันองค์พระบางกันบางทีก็เห็นนั้งแก่เสียนมัง แขนขามืออะไรก็ดูไปเพื่อต้องการให้ใจอยู่กับตัวและกับประครใจดเดยบริกรรมภาวนาภาวนาในใจอย่างสบายๆภาวนาว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหัง จะภาวนากี่ครั้งก็ได้จนกว่าใจเราไม่อยากจะภาวนานะอยากอยู่เฉยๆนิ่งๆถ้าเกิดความรู้สึกอย่างนี้เราก็ไม่ต้องหวนกลับมาภาวนาใหม่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องจับหลักให้ได้ว่าวัตถุประสงค์ของการทำอย่างนี้ ต้องการให้ใจเนี่ยมาอยู่กับตัวอยู่ในกลางท้องอยู่ตรงบริเวณฐานที่เจ็เพื่อให้หยุดให้นิ่งพออยู่นานจนกระทั่งมันหยุดมันนิ่งนิ่งนี่คือวัตถุประสงค์ของเราจับหลักตรงนี้ให้ได้นะจ๊ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ฝึกใจให้หยุดให้นิ่งเพราะหยุด เป็นตัวสำเร็จที่จะทำให้เราได้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวและไปสู่อายตนะนิพพานหยุดใจนะเป็นตัวสำเร็จเลยพูดสั้นๆว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จหมายเอาหยุดใจดังนั้น,เ,นเราก็ค่อยๆประคองใจให,หยุดนิ่งอย่าก,กดลูกเดตาลงไปดูนะจ๊ะเพราะตาเนื้อมันเห็นไม่ได้ ล้าจะเกิดเรากดลงไปแล้วมันตึงก็รีบลืมตาแล้วก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อผ่อนคลายร่างกายจิตใจพอรู้สึกสบายก็เริ่มต้นกันใหม่หยุดใจนิ่งๆหรือเราจะวางใจนิ่งเฉย โดยไม่นึกภาพดวงแก้วหรือองค์พระก็ยังได้ถ้าเรามั่นใจว่าเรา,วาเวลาทําอย่างนี้แล้วใจไม่ฟุง้งรู้สึกสงบดีก็ให้ทําอย่างนี้นะลูกนะก็หยุดนิ่งเฉยๆทาความรู้สึกประจัยอยู่ในกลางท้องแล้วก็ภาวนาสัมมาอรหังเรื่อยไปเลยอย่างสบายสบาย อย่าทิ้งคำนี้นะลูกนะให้มีสติกับสบายนะควบคู่กันไปอย่างสม่ำเสมอสติสบายนิ่งๆค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆมีความมืดให้ดูก็จงอยู่กับความมืดนั้นด้วยใจที่เบิกบาน แฮมชืนไม่ทุกข์ใจมีแสงสว่างให้ดูก็อย่าไปตื่นเต้นก็ดูไปเรื่อยๆมีอะไรให้ดูเราก็ดูไปตรงนี้ต้องจำนะลุงนะดูไปเรื่อยๆอย่างสบายโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้นไม่ต้องคิดว่าเอ๊ะนนมันทำไมเป็นอย่างนั้นทำไมเป็นอย่างนี้ มันถูกหรือว่ามันผิดเราคิดไปเองแล้วมันเกิดขึ้นจริงอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นให้นั่งแบบเด็กๆที่อินโนเซนคือไม่มีความคิดอะไรมากมายทำเฉยๆนิ่งๆเพราะวัตถุประสงค์เราต้องการให้ใจหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดหรือกลางท้องของเรา เราจะดือขึ้นมาสองนิ้วมืออย่างสบายนี่คือวัตถุประสงค์แระที่ที่เราภาวนาไปฝึกใจไปเรื่อยๆมันอาจจะมีปรากฏการณ์อะไรต่างๆเกิดขึ้นกับร่างกายของเรานะคือตัวมันจะพองม้างตัวขยายบ้าง ตัวยืดสูงไปมัง่งกระย,ยออกไปทางกว้างมัง่งตัวยุบลงไปมัง่งตัวโยบมังตัวโคลงมัง่งตัวเบามัง่งตัวลอยบังหรือหล่นลงไปเหมือนตกจากที่สูงลงไปมัง่งหรืออะไรที่มันนอกเหนือจากนี้นะ ให้ทำเฉยๆทุกทุกประสบการณ์นะจ๊ะให้ทำเฉยๆทำใจหลวมๆเหมือนสวมเสื้อผ้าหลวม,หลวมให้ผ่อนคลายแล้วก็ทำใจสบายๆนิ่ง,งๆเฉยๆอย่างนี้เรื่อยไปเลย มีอะไรเคยขึ้นแล้วก็ดูไปถ้าสมมุติเราทำถูกวิธีเนี่ยตัวมันจะไม่ทึบไม่แคบไม่อึดอัดมันจะโลง่งมันจะปโปรง่งมันจะเบามันจะสบายสบายอย่างที่เราไม่เคยเป็นมาก่อนบางทีรู้สึกตัวหายหรือ หายเป็นบางส่วนมือหายเท้าหายอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ให้เฉยเฉยนะลุกนะเฉยๆฉยอย่าลืมตาอย่าขยับตัวแล้วก็ไม่ต้องกลัวอะไรทำเฉยเฉยเฉยทุกประสบการณ์น่ะนิ่งนิ่งแล้วถ้ามันวูบลงไปก็บางคนอาจจะหวาดเสียวแต่บางคนก็ไม่หวาดเสียว จะลงอย่างนุ่มนวลเคลื่อนไปอย่างนุ่มนวลจะถ้าพลวดพลาดก็อาจจะสะดุ้งมันก็ช่างมันมันหวาดเสียวก็อย่าหวาดเสียวนานแต่เขายืนยันว่าไม่มีอันตรายอะไรจะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเราจำเอาไว้ว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จ เราต้องวางเฉยเป็นอุเบกขาในทุกๆประสบการณ์ที่เกิดขึ้นดังกล่าวหรือนอกเหนือจากนั้นหยุดกันนิ่งอย่างเดียวเฉยๆมีความมืดให้ดูเราก็ดูไปดูไปเรื่อยๆอย่างสบายๆโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้นมีแสงสว่างให้ดูเราก็ดูไปมีดวงธรรมให้ดู เป็นดวงกลมใสๆแล้วก็ดูไปมีกายให้ดูก็ดูไปมีองค์พระให้ดูแล้วก็ดูไปดูไปโดยปราศจากความคิดก็รทำจิตใ้งสงบนิ่งๆเฉย,ยๆอย่างนี้แค่นี้เท่านั้นแหละทำอย่างนี้นะลุกนะเดี๋ยวเราจะอัศจรรย์ใจกับสิ่งที่เราทำอย่างนี้ เช้านี้อากาศกำลังสดชื่นเป็นใจให้ลูกทุกคนผู้มีบุญที่จะเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวก็ขอให้ประคองใจให้หยุดให้นิ่งตามที่ได้แนะนำมาดังกล่าวอย่างสบายสบายนะลูกนะเดี๋ยวจะสมหวังดังใจอย่างที่เรานึกไม่ถึงทีเดียวต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบเยียบนะลูกนะ